ผู้ดูแล
ก็บอกง่ายดิ
ไม่ยอมรับครับ
นี่คนดูแลเนี่ยมาคัดแยก
นี่ประดา
จากเมื่อวานเนี่ยนะ
ใช่ครับน่าจะ
ดีจังวะงานขยะ ใครมาซื้อขยะวะ นี่ขยะเปล่า
ตัวอย่าง
ก็ดูเลยค่ะนี่ก็เป็นงานขยะค่ะเนี่ย
ขยะยังไงเนี่ยแพ็ครอขายเนี่ย คือ
มันเราแค่แยกเป็นสีๆไว้ไงคะก็ดูเลยค่ะไม่ได้มีงานดี นี่ไงคะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรชี้ไว้นิดนึง เดี๋ยวขอบันทึกภาพนิดนึงนะครับ ขายไทยขายยังไงมีรายละเอียดไหม
อ๋อไม่มีค่ะ
เจ้าโกดังไม่คนของอะไรไม่รู้ มันจะไม่ให้ข้อมูลอีก
เอาป้าก็พูดตามเลยเนาะก็มันมีแต่งานขยะป้าก็เห็นแต่งานขยะ
ไม่ขยะทำไมไม่เอาไป ทิ้งหรือเรียบร้อยอะป้า
ของอันตรายเลย
ก็มันยังไม่ได้เอาไปทิ้งอะค่ะ นี่ขยะนะนี่ก็ขยะ
ใครเอาขยะมาเก็บไว้ในบ้าน
นี่ขยะเกษตรเนี่ยนี่ก็เป็นงานเกษตรเนี่ย
ไม่ เข้าใจแล้วเอามาเก็บไว้ทำไมอะ มาคัดแยกขายใช่ไหม
มันไม่มีงานดีจ้ะ
ไม่มาคัดแยกขายใช่ไหม
ขายได้ไงแล้วไปใช้อันตราย
แล้วได้ขายไหม ไม่เคยขายเลยใช่ไหม
ก็แต่ก่อนก็เคยขายอยู่ค่ะ
เดี๋ยว
แต่มันก็ไม่ได้มีงาน
อัดวิวตกลงขายหรือไม่ขายครับ
เคยขายจ้ะแต่ก็
ขายเมื่อไหร่
นานยังนานแล้วแล้วตอนนี้ไม่ได้ขายใช่ไหม
ก็ไม่ได้ขายก็มันงานไม่ค่อยดี
เมื่อวานขายเมื่อวานได้ขายไหม
เมื่อวานเหรอ
วันก่อนได้ขายไหมไอ้ที่เนี้ย
ขายไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจ้ะ
ไม่มีขายเลยใช่ไหม
มีอาทิตย์ที่แล้วขายอยู่
ขายเท่าไหร่
ขายไป400กว่ากิโล
ขายกิโลเท่าไหร่
กิโล100กว่าบาท
กิโล100กว่าบาทขาย400กิโล ขาย
กี่โล
เอาแล้ว
17
ของที่เอามาทิ้งมันขาย
15ครับ
15
เอาบางคนเขาก็ซื้อไปเขาก็มีแนวทำเราก็ไม่รู้กับเขาใช่ไหมล่ะ
ก็แสดงว่าเราเป็นต้นตอทำให้ไอ้สินค้าไอ้พวกนี้มันขยะพิเศษทางการแพทย์เลยเนี่ย
รู้ไหมของเราโดนร้องเรียนมานะครับ เขาไปทำอะไรคือทิ้งก็ทิ้งไม่ใช่เอามาขายนะครับ
ขออนุญาต
ไปใช้ใหม่อันตรายเลย
คือผมให้ป้าพูดครั้งคือผมรู้ว่าป้าขาย คือความจริงตรงนี้ช่วยป้าได้นะครับ
ได้ค่ะป้าก็พูดตาม
ผมรู้ว่ามันไม่มีอะไรก็คือคุยความจริงเราก็ช่วยกันนะครับ โอเครู้ว่าป้าขายแต่ว่า
เราประมาณไว้ก็
เอามาแยกขายแต่ว่า
เรา
อะไรอ่ะมัน
ไอ้หนูล่ะหนู
เนี่ยแหละมาด้วยกันนะคะ
มาด้วยกันเหรอ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบอกมา
บ้านอยู่นู่นนะคะ
อ๋อนี่ป้าไม่รู้ค่ะมันมีกล่องเปล่ามา
กล่อง
เขาลองมานั่นไงลองรถมาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ลองหรอกป้ามันใส่เนี่ยเขียนในใจเนี่ย
มันอันนี้เขาลองรถมาจริงๆค่ะลองอยู่พื้นรถเราก็เลยเก็บมาไว้ใช้ให้เฉยค่ะ
ชี้ไม่อะไรไม่อะไร ว่าไปตามหลักฐานนะป้านะ
ค่ะ
ป้าชี้นี่หน่อยชี้กล่องนี่หน่อย
มันไม่ยอมจอดมันขับรถเข้ากรุงเทพเดี๋ยวมีปัญหา ก็คือวางก็วางเลย บอกมันไอ้นั่น
เนี่ย ของอะไรเราซื้อ 170 โล170อ่ะ เนี่ยเอามาเนี่ยถุงใหม่อ่ะ
นี่
งานนั้นของเก่า อันนี้มาทำใหม่โลได้20กว่าโล
ต้องเอาถุงใหม่ยกมา
น่าจะ20กว่าโลได้นะ
อันนี้มีที่มาด้วยเนี่ย
5 โล
ขวด5เนี่ยเขียนเลย
ว่าช่างมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย รอขายใครอ่ะ ป้าขายใคร
15เป๊ะ ก็บอกแล้วว่า
มีออเดอร์เหรอ เนี่ย15 โลหมดเลยอ่ะมีออเดอร์เหรอ15 โลทั้งนั้นเลยอ่ะ
ที่เลย
ไม่ขี้เลย
ไม่ใช่เราต้องออกให้มันออกจากกันแล้วเรา
ให้ออกจากกันเลย
อ๋อไม่แยกอันขาดอันอะไรเลยฮะไม่แยก
ไม่
อ๋อคือที่ออกจากก้อนที่ก้อนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเจอแบบอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ยทำไง
เขาเอาออกจ้ะ
แค่นั้นนะไม่ได้ความ
จ้า
เนี่ยมีพิษตรงนี้ที่แห้ง